せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีใหม่ของข้าดีงามกว่าผู้ใด บทที่ห้า บังเอิญที่เมิ่งซื่อเองก็กำลังจะมาเยี่ยมเยี่ยหมัวมัว เมื่อพบเจินยาฝูบนทางเดิน จึงเอ่ยถามถึงอาการของเยี่ยหมัวมัว หมัวมัวสบายดีเจ้าค่ะ เพิ่งจะหลับไป ท่านแม่ไม่ต้องไปรบกวนนางแล้ว เจินยาฝูตอบกลับ เมื่อเมิ่งซื่อรู้ว่าบุตรสาวเพิ่งไปเยี่ยมอีกฝ่ายมา จึงผงกศีรษะรับ ก็ดี เช่นนั้นรอสายกว่านี้ แม่ค่อยมาเยี่ยมนางใหม่ เจินยาฝูหันหน้ากลับไปเล็กน้อย ปลายหางตาเหลือบไปเห็นสาวใช้สกุลซ่งทำตัวชะเง้อชะแงคอ ดูลับๆล่อๆอยู่ข้างหลัง ทว่ากลับทำเป็นมองไม่เห็น นางเกี่ยวแขนเมิ่งซื่อ แล้วพาอีกฝ่ายเดินไปที่หน้าต่างเรือสองแม่ลูกหยุดพูดคุยกันข้างบานหน้าต่าง เมิ่งซื่อรู้สึกได้ว่าบุตรสาวผิดปกติไป จึงยิ้มเอ่ย เป็นอะไรไป มีอะไรอยากจะพูดหรือ เจินยาฝูหุบรอยยิ้มลง เสียงสูงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย ท่านแม่ ด้านหน้าคือเกาะฝูหมิง วันพรุ่งนี้ก็จะเดินทางถึงแล้ว ลูกได้ยินมาว่าบนเกาะมีวัดกวนอินอยู่แห่งหนึ่ง ลูกอยากไปไหว้พระเจ้าค่ะพระโพธิสัตว์ในวัดกวนอินมีชื่อเสียงโด่งดัง แม้ต้องเดินเรือนานครึ่งวันจึงจะถึง แต่ในทุกวันล้วนมีผู้ศรัทธาเดินทางขึ้นเกาะ บ้างมาขอพร บ้างมาแก้บน ทุกปีเมื่อมาถึงช่วงทำบุญ จะมีสตรีจำนวนนับไม่ถ้วน เดินทางข้ามทะเลมาวัดกวนอิน เพื่อจุดธูปกราบไหว้ ส่วนมากเพื่อขอเรื่องบุตรเล่าลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก เมิ่งซื่อเองก็เคยได้ยินมา เมื่อได้ยินบุตรสาวเอ่ยขึ้นมากระทันหัน หลังอึ้งไปก็นึกเข้าใจขึ้นมาทันที กับว่าที่ลูกเขยเผยซิวจือ นางรู้สึกพอใจในตัวเขา แต่ทุกครั้งที่นึกได้ว่าบุตรสาวแต่งเข้าไปแล้ว ก็จะมีลูกเลี้ยงรออยู่ ทั้งสืบข่าวได้ยินมาว่าเด็กคนนั้นเกเรอยู่บ้าง หูหยินของสกุลซ่งก็ร้ายกาจมาก ในใจนางพันกัดกุ้ม แอบคาดหวังว่าหลังบุตรสาวแต่งเข้าไปแล้ว จะสามารถคลอดบุตรชายของตนเองได้อย่างราบรื่นเร็วๆ จะได้ช่วยให้มีที่ยืนมั่นคงในเร็ววัน อย่างไรก็บังเอิญเป็นทางผ่าน ทั้งบุตรสาวยังเปิดปากเช่นนี้แล้ว จะมีเหตุผลให้ไม่รับปากได้หรือ นางจึงเอ่ย ดีเหมือนกัน แม่จะไปแจ้งเอาไว้ พรุ่งนี้พวกเราหยุดพักที่เกาะฝูหมิง แม่จะขึ้นเกาะไปเป็นเพื่อนลูก เพียงแต่ว่า นางหันกลับไปมองข้างหลังหนหนึ่ง ไล่บ่าวรับใช้ที่ติดตามอยู่ทั้งหมดให้ถอยไป ก่อนเอ่ยเสียงเบาลงกว่าเมื่อครู่ อย่าให้หมัวมัวจากสกุลซ่งรู้เป็นดีที่สุด ป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น เจินยาฝูผงกศีรษะ ลูกจะเชื่อฟังท่านแม่เจ้าค่ะ เมิ่งซื่อส่งบุตรสาวกลับไปยังห้องพัก ส่วนตนเองไปหาหัวหน้าพ่อบ้าน เพื่อพูดเรื่องที่พรุ่งนี้จะหยุดพักยังเกาะฝูหมิง เมื่อครู่นี้สาวใช้สกุลซ่งผู้นั้นซ่อนตัวอยู่ไกลๆในมุมอับสายตา ย่อมได้ยินบทสนทนาของสองแม่ลูกอย่างชัดเจนตั้งแต่แรก รีบลอบกลับไปเล่าให้เยี่ยหมัวมัวฟังทันที เยี่ยหมัวมัวนิ่งเงียบไปสักพัก ก็คาดเดาเรื่องราวได้ เอ่ยเสียงเย็น ช่างเป็นเด็กที่เจ้าเล่ห์นัก ยามอยู่ต่อหน้าข้านางไม่แสดงออกสักนิด ที่แท้ในใจก็มีความคิดจะคลอดลูกออกมานานแล้ว ช่างหน้าไม่อายจริงๆ นี่ยังไม่ทันได้แต่งเข้าไป ก็ใคร่ครวญถึงเรื่องนี้ขึ้นมาแล้ว นางบอกให้แม่นางพาขึ้นเกาะ วันพรุ่งนี้ย่อมไม่เรียกพวกเราไปด้วย รอดูได้เลยวันต่อมาเรือของสกุลเจินก็จอดที่เกาะฝูหมิงดังคาด บอกว่าขึ้นฝั่งไปเติมเสบียงบางส่วน เยี่ยหมัวมัวสั่งให้บ่าวชายที่มีไหวพริบของสกุลตนเองผู้หนึ่งไปลอบจับตาดูสองแม่ลูกสกุลเจิน ดูทิศทางที่พวกนางไป หลังกลับมาแล้วจะต้องเล่าให้ตนเองทราบถึงทุกการกระทำ บ่าวชายรับคำสั่งลอบติดตามกลุ่มเมิ่งซื่อลงเรือไปเงียบๆเมิ่งซื่อมีใจคิดอยากจะไหว้พระจริงๆ นางพาบุตรสาวไปยังอุโบสถใหญ่กวนอิน ขอพรอย่างเคารพเลื่อมใส บริจาคเงินค่าธูปจำนวนมาก เพื่อแลกยันที่ผ่านการปลุกเสกมาแล้วแผ่นหนึ่ง นำมาใส่ไว้ในเหอเปาของบุตรสาวอย่างตั้งใจ กำชับให้นางพกติดตัวเอาไว้ แล้วถึงได้ออกจากอุโบสถใหญ่กลับมาที่เรือ ก่อนออกเดินทางต่อไป บ่าวชายกลับมายังเรือ นำทุกเรื่องที่เห็นมาบอกกล่าวต่อเยี่ยหมัวมัว อย่างไม่มีตกหล่น บ่าวเห็นพวกนางเข้าไปในอุโบสถกวนอิน ขอยันมีบุตรมาแผ่นหนึ่ง จากนั้นก็กลับมาแล้วขอรับ ในใจเยี่ยหมัวมัวกระจ่างชัดนานแล้ว ให้รางวัลบ่าวชายไปหลายเหรียญทองแดง แล้วไล่ออกไป ก่อนเบ้ปาก เอ่ยกับบ่าวหญิงอาวุโสที่ร่วมเดินทางมาด้วยอีกคน ดูสิ ในที่สุดหางจิ้งจอกของสกุลเจินก็โผล่ออกมา โชคดีที่ข้ารู้ตัวล่วงหน้า มิฉะนั้นก็เกือบถูกหญิงสาวผู้นี้หลอกเข้าแล้ว บ่าวหญิงอาวุโสผู้นั้น เอ่ยประจบสอพอทันที เยี่ยหมัวมัวรู้สึกได้ใจ ทั้งยังหายจากอาการเมาเรือแล้ว สภาพจิตใจฮึกเหิมเป็นพิเศษ พวกเราจะต้องรีบบอกให้ฮูหยินรับรู้ หญิงสาวสกุลเจินผู้นี้มองดูเหมือนจิตใจดี แต่แท้จริงแล้วนางเป็นจิ้งจอกเต็มไปด้วยกลอุบาย หากเฉียนเกอเอ๋อตกอยู่ในเงื้อมือนางจะยังดีได้อีกหรือ วันต่อมาเมิ่งซื่อพาเจินยาฝูมาเยี่ยมอาการหมัวมัวอีกครั้ง ภายนอกเยี่ยหมัวมัวไม่เปิดเผยความรู้สึกนึกคิดจริงๆออกมาแม้แต่น้อย ขณะเดียวกันก็ลอบสังเกตบุตรสาวสกุลเจินมากขึ้น ยิ่งดูก็ยิ่งรู้สึกว่าทุกการกระทำของนางไม่มีที่ไม่ใช่อุบาย แต่ก็ไม่เปิดโปงออกมากลับกันยังยิ่งปรองดองมากกว่าแต่ก่อน เกรงอกเกรงใจ ในใจมีแต่คาดหวังให้ถึงเมืองหลวงในเร็ววันกว่านี้จึงจะดี เมิ่งซื่อไม่รับรู้สิ่งใดทั้งสิ้น ไม่ได้รู้ถึงอุบายที่ซ่อนอยู่เลยแม้แต่น้อย เห็นเพียงเยี่ยหมัวมัวปฏิบัติต่อบุตรสาวเป็นอย่างดี ยังหลงคิดว่านางหวั่นไหว เพราะบุตรสาวมาเฝ้าดูอาการอย่างขยันขันแข็ง ในใจเมิ่งซื่อรู้สึกวางใจไม่น้อย เจินยาฝูไม่แสดงพิรุธ มีแต่ยิ่งปากหวานกับเยี่ยหมัวมัวมากขึ้น ด้วยเหตุนี้ตลอดการเดินทางจึงสงบสุขไร้ปัญหา ในที่สุดวันนี้ก็เดินทางมาถึงที่หมายอย่างราบรื่น พรุ่งนี้ก็สามารถขึ้นฝั่งได้แล้ว ยามดึกเมิ่งซื่อตั้งใจพาบุตรสาวมาหาเยี่ยหมัวมัว ไล่ทุกคนออกไป หลังพูดคุยสัพเพเหระกันสักพัก ก็ยื่นเหอเปาใบหนึ่งไปให้ พร้อมยิ้มเอ่ย หลายวันมานี้รบกวนหมัวมัวแล้วจริงๆ แค่ของเล็กๆน้อยๆ ไม่มีอะไรมาก หวังว่าหมัวมัวจะรับเอาไว้ แผ่นใหญ่ในนั้นให้หมัวมัวเก็บเอาไว้เอง ส่วนเศษที่เหลือรบกวนหมัวมัวแบ่งให้พวกเด็กๆด้วย ทุกคนต่างก็ลำบากมามากแล้ว เจินยาฝูติดตามอยู่ข้างหลังมารดา ใบหน้าแดงก้มลง เอ่ยอย่างเขินอาย รอถึงเมืองหลวงแล้ว ยังหวังว่าหมัวมัวจะพูดอะไรดีๆถึงข้า ให้ท่านแม่บุญธรรมได้ฟังบ้าง เยี่ยหมัวมัวรับเหอเปามาบีบ รู้สึกว่าภายในนั้นคือตั๋วเงิน ก็รับปากเต็มคำ ทั้งยังส่งแม่ลูกสกุลเจินออกไปอย่างเป็นมิตร หลังปิดประตูแล้วเปิดเหอเปา หยิบตั๋วเงินด้านในออกมาสองใบ เห็นใบหนึ่งยี่สิบตำลึง อีกใบสิบตำลึง ก็ผิดหวังอย่างมาก แค่นหัวเราะเสียงเย็นออกมา เบ้ปากเอ่ย ฮะ ข้ายังหลงคิดว่าจะใจกว้างกว่านี้เสียอีก แค่ไม่กี่สิบตำลึง ก็คิดจะปิดปากข้าแล้ว ยังดีที่ควักเงินออกมาให้ ตระกูลเล็กๆ ก็คงมีความคิดความอ่านอยู่แค่นี้กระมัง เมิ่งซื่อแม้แต่ฝันก็ยังคาดไม่ถึงว่าตั๋วเงินที่ตนเองเตรียมไว้ในเหอเปาเรียบร้อยจะถูกบุตรสาวลอบสับเปลี่ยน คิดแค่ว่าบ่าวหญิงอาวุโสผู้นั้นรับเงินของตนเองไปห้าร้อยตำลึง ยามอยู่ต่อหน้าซ่งฮูหยิน ต่อให้ไม่มีคำพูดที่ดีอะไร แต่อย่างน้อยก็ไม่มีทางจะย่ำแย่ หลังส่งเจินยาฝูกลับห้องจึงจากไปอย่างวางใจ วันรุ่งขึ้นเรือของสกุลเจินก็เคลื่อนเข้าจอดเทียบฝั่งช้าๆ กลางฤดูใบไม้ร่วงของรัชศกหยงซีที่สาม คนสกุลเจินได้เดินทางมาถึงเมืองหลวง นี่นับเป็นอีกครั้งที่เจินยาฝูได้เหยียบเข้าเมืองหลวง หลังเวลาผ่านไปนานสามปีกว่า บริเวณท่าเรือมีรถม้าวิ่งขวักไขว่ผู้คนคับคั่ง นอกจากหัวหน้าพ่อบ้านที่ถูกส่งมาเตรียมความพร้อมยังเมืองหลวงล่วงหน้า ซึ่งพาบ่าวรับใช้กลุ่มหนึ่งมารับเมิ่งซื่อและคุณหนูคุณชายแล้ว ด้านจวนเว่ยกัวกงเองก็มีคนมาเช่นกัน เมื่อเมิ่งซื่อรู้ว่าเผยซิวจื่อรีบมารอรับคนที่ท่าเรือตั้งแต่เช้า ในใจก็ปิติยินดี ดึงตัวบุตรสาวเตรียมลงจากเรือ ทว่ากลับสัมผัสได้ว่าฝ่ามือบุตรสาวเย็นเล็กน้อย จึงกระชับมือเล็กๆข้างหนึ่งของนางไว้แน่น พร้อมเอ่ยเสียงเบา ไม่ต้องกังวล ทุกอย่างแม่ล้วนจัดการให้เรียบร้อยแล้ว จะต้องราบรื่นแน่นอน ลูกแค่รอแต่งออกไปอย่างสบายใจก็พอแล้ว เรื่องในใจของเจินยาฝู มารดาจะล่วงรู้ได้อย่างไร นางฝืนยิ้ม พลางผงกศีรษะ ศีรษะของผู้คนบริเวณท่าเรือ ดูเบียดเสียดแออัด เมื่อทุกคนได้เห็นเรือใหญ่ลำหนึ่งมาจอดเทียบท่า ด้านหลังประตูเรือมองเห็นเงาสาวใช้เดินกันไปมา ก็รู้ว่าเป็นแขกสตรีของตระกูลใหญ่สักตระกูลหนึ่งที่เดินทางมายังเมืองหลวงผ่านเส้นทางน้ำ จึงต่างพากันหยุดฝีเท้าเพื่อมองดู เมิ่งซื่อรับหมวกผ้าโปร่งสีม่วงใบหนึ่งจากมือป้าหลิวมาสวมให้บุตรสาว ผ้าโปร่งสีม่วงยาวถึงบ่าบดบังใบหน้าของเจินยาฝู นางออกจากเรือพร้อมมารดาและพี่ชาย สายลมพัดมาวูบหนึ่งทะลุผ่านผ้าโปร่งที่ผิวสวัย มองเห็นบนฝั่งมีม้าตัวหนึ่งยืนอยู่ บนหลังม้ามีชายหนุ่มที่มีลักษณะเช่นคุณชายผู้หนึ่งนั่งอยู่ มวยผมเสียบปิ่นทอง สวมเสื้อคลุมตัวยาว ท่ามกลางนักเดินทางรอบข้างที่ดูเป็นสีเทาขมุกขมัวเหล่านั้น เขาก็ยิ่งดูสูงส่งโดดเด่นเป็นพิเศษ เขากำลังชะเง้อคอมองมาทางนี้ไม่หยุด เมื่อเห็นคนกลุ่มหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ดวงตาก็สว่างวาบ รีบลงจากหลังม้า แล้วเดินเข้ามาหาทันที คุณชายผู้นี้ก็คือซื่อจื่อของสกุลเผย คุณชายรองเผยซิวจื่อ เขารีบเดินขึ้นมาบนไม้กระดาน เอ่ยเรียกเมิ่งซื่อ พร้อมคารวะด้วยรอยยิ้มกว้าง คำนวณแล้วน่าจะมาถึงในอีกไม่กี่วันนี้ ทุกวันล้วนแต่เฝ้ารอ ในที่สุดวันนี้ก็เดินทางมาถึง การเดินทางราบรื่นดีหรือไม่ขอรับ หนก่อนที่เมิ่งซื่อมาเมืองหลวงก็ผ่านไปสามปีกว่าแล้ว ต่อมาหลังสามีโชคร้ายจากไป หลายปีมานี้ก็ไม่เคยออกเดินทางมาตอนเหนืออีก แต่ระหว่างนั้นยังได้พบหน้ากับเผยซิวจื่ออยู่หลายครั้ง เมื่อสองปีก่อน เขากับเผยซิวลั่วบุตรชายบ้านรอง หลานชายแท้ๆของตนผู้นั้นยังเดินทางมาเฉียนโจวด้วยกันอยู่เลย อาศัยบารมีจากคุณชายรอง ทุกอย่างล้วนเรียบร้อยดี ในใจเมิ่งซื่อมีความสุข ยิ้มแย้มเอ่ยตอบ เจินเย่าถิงเรียกเขาคำหนึ่ง พี่รองเผย บรรดาพ่อบ้านผู้ติดตามของสกุลเจินก็ทยอยกันคารวะให้เขา ภายใต้การนำของจางต้า เผยซิวจื่อผงกศีรษะ สายตามองไปยังเจินยาฝู หนก่อนที่เขาไปเฉียนโจวและเข้าพักที่คฤหาสน์สกุลเจิน นางเพิ่งจะอายุสิบสี่ปี เพียงแค่เห็นก็รู้สึกว่าหากนางเติบโตขึ้นมาจะต้องงดงามมากเป็นแน่ หลังกลับมาเขายังเอาแต่อาลัยอาวรณ์หานาง บัดนี้เวลาผ่านไปสองปี ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกว่านางงดงามมีเสน่ห์มากขึ้นไปอีก เผยซิวจือนึกถึงภาพยามนางเดินออกมาจากเรือเมื่อครู่นี้ ผ้าโปร่งบังเอิญถูกสายลมพัดไหว แม้จะเปิดเผยเพียงแค่ครึ่งใบหน้าก็น่าตื่นตะลึงมากแล้ว เมื่อรวมเข้ากับท่วงท่าดุจเทพธิดา ใบหน้างดงามหมดจด กลายเป็นยิ่งชวนให้ผู้คนคำนึงถึงไม่สิ้นสุด ญาติผู้น้อง เขามองไปยังเจินยาฝูที่อยู่เบื้องหลังผ้าโปร่ง เรียกนางคำหนึ่ง น้ำเสียงอ่อนโยนอย่างมาก เจินยาฝูเพียงแค่ย่อกาย คารวะน้อยๆ แล้วขยับตัวเดินผ่านเขาไป ติดตามพี่ชายขึ้นฝั่ง ก้าวขึ้นไปยังรถม้าสกุลเจินที่รอพร้อมอยู่ตรงนั้น เผยซิวจือหันหน้ากลับมา เอาแต่มองไปยังเงาร่างของนาง จวบจนตัวคนหายไปในรถม้า จึงได้สติกลับมา เขารีบแย่งประคองเมิ่งซื่อขึ้นฝั่ง ตวาดไล่คนเดินถนนที่ขวางทางอยู่ด้านหน้า ก่อนคุ้มกันแม่ลูกสกุลเจินกลับไปยังคฤหาสน์สกุลเจินตลอดเส้นทาง คฤหาสน์สกุลเจินตั้งอยู่บริเวณตะวันตกของเมือง อยู่ไม่ห่างจากจวนเว่ยกัวกงนัก ห่างกันเพียงแค่สองช่วงถนนเท่านั้น เดิมทีเป็นจวนส่วนตัวของขุนนางเมืองหลวงผู้หนึ่ง แต่เพราะถูกส่งไปทำงานต่างเมือง รวมเข้ากับที่เงินทองขาดมือ จึงขายจวนนี้ทิ้งเสีย สกุลเจินจึงซื้อเอาไว้ แล้วนำมาใช้เพื่อจัดเตรียมเรื่องงานแต่งงานของบุตรสาว เมื่อหลายเดือนก่อนก็มีพ่อบ้านเดินทางมาล่วงหน้า จัดการเก็บกวาดทั้งในและนอกอย่างเรียบร้อยนานแล้ว กลุ่มเมิ่งซื่อเข้าไปข้างในพร้อมกัน หลังพักผ่อนเล็กน้อย ก็เปลี่ยนเสื้อผ้านำบุตรชายบุตรสาวกลับไปนั่งบนรถม้าอีกครั้ง มุ่งหน้าไปเยี่ยมญาติยังจวนเว่ยกัวกง พร้อมกับของขวัญพบหน้า ผู้เฒ่าเว่ยกัวกง เป็นขุนนางผู้มีความดีความชอบในการก่อตั้งต้าเว่ย ติดตามปฐมกษัตริย์ออกสู้รบไปทุกแห่ง ต่อสู้แย่งชิงดินแดนผืนนี้มาเพื่อลูกหลาน ประตูใหญ่กวงเลี่ยงทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจวนเว่ยกัวกง มีรูปปั้นพยัคฆ์วางแยกกันคนละฝั่งของบันได ไม้คานเคลือบชาติลงรัก ด้านบนประดับลายเมฆาที่เป็นการบ่งบอกถึงยศสูง ดูยิ่งใหญ่ ลักษณะมิสามัญบ่งบอกถึงตำแหน่งอันสูงส่งของเจ้าบ้านปกติแล้วประตูใหญ่จะไม่เปิดออก แม้แต่ยามนี้ก็ยังปิดสนิทอยู่ เปิดแค่ประตูข้างอีกบาน ที่ปกติใช้ในการเข้าออก บ่าวเฝ้าประตูจำนวนหนึ่ง ยืนประสานมืออยู่ตรงนั้น เห็นเผยซิวจือนำคนเดินมาตั้งแต่ไกล จึงวิ่งมาต้อนรับอย่างรวดเร็ว หันไปคารวะเมิ่งซื่อที่ลงมาจากรถม้า ปากเอ่ยบน ในที่สุดท่านก็มาถึง ทั้งฮูหยินใหญ่และฮูหยินรองของพวกเราล้วนกำลังรออยู่ เมื่อครู่ยังส่งคนมาถามแล้ว รีบเข้าไปเถอะขอรับ เจินยาฝูถอดหมวกผ้าโปร่งออกแล้ว มีสาวใช้ช่วยกันประคองนางลงจากรถม้า จากนั้นเผยซิวจือก็นำทางไป นางติดตามมารดาและพี่ชาย เดินผ่านประตูข้างบานนั้นเข้าไปข้างใน ทะลุผ่านทางเดินและห้องต่างๆ สุดท้ายมาถึงยังเรือนใหญ่ บริเวณทิศตะวันออกเฉียงใต้ ประตูใหญ่เคลือบเงาเปิดแง้มออกครึ่งหนึ่ง นี่ก็คือที่พำนักของบ้านใหญ่ จวนเว่ยกัวกงซินฮูหยิน สวมชุดลำลองคลุมทับด้วยเสื้อกั๊กสีม่วง นั่งอยู่ในห้อง เมื่อได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวเอะอะของสาวใช้ ดังขึ้นที่ลานด้านนอก ก็รู้ว่าคนมาถึงแล้ว แต่นางยังคงไม่ลุกขึ้น เพียงยกมือขึ้นจัดจรผมเล็กน้อย จวบจนได้ยินเสียงฝีเท้า ผสานกับเสียงสดใสของเมิ่งซื่อ ดังเข้ามาใกล้ ฮูหยินจากสกุลข้าอยู่ด้านในหรือในตอนนั้นซินฮูหยินถึงได้ลุกเดินออกไปข้างนอก ภายใต้การประคองของสาวใช้ข้างกาย ที่ด้านหลังตามมาด้วยสาวใช้ และบ่าวหญิงอาวุโสอีกหกเจ็ดคน เมื่อได้พบเมิ่งซื่อก็ยิ้มเอ่ย ไม่ใช่ เป็นข้าเอง เอ่ยจบก็ปล่อยสาวใช้ทิ้งไว้ รีบเดินเข้าไปเอง จับมือเมิ่งซื่ออย่างเป็นมิตร ตบหลังมือนางเบาๆ พร้อมถอนหายใจเอ่ยเจ้าเองก็จริงๆเลย เดินทางมาตั้งไกล จะต้องลำบากมากเป็นแน่ แทนที่จะให้เด็กๆพักกันก่อน มาช้าสักหน่อยจะเป็นไรไป หรือว่าข้าจะกินเจ้าหรือ เอ่ยจบก็กล่าวตำหนิบุตรชายต่อ ก่อนหน้านี้แม่สั่งเจ้าไว้อย่างไร แต่เจ้ากลับทำตัวรีบร้อน ไม่ให้ผู้อื่นเขาได้พักผ่อนเสียหน่อย สาวใช้และบ่าวหญิงอาวุโสที่อยู่รอบข้าง ไม่มีผู้ใดไม่หัวเราะออกมา บ่าวหญิงอาวุโสข้างกายซินฮูหยินพูดออกมา เมื่อครู่นี้หูหยินของพวกเราก็เอาแต่บ่นว่าพวกท่านเดินทางมาลำบากนัก รู้สึกปวดใจ ตอนนี้แม้แต่คุณชายรองยังถูกต่อว่าแล้วเจ้าค่ะ เมิงซื่อรีบยิ้มเอ่ย ไม่เหนื่อยหรอก ไม่ได้พบหน้ากันนานแล้ว ข้าเองก็คิดถึงไม่น้อย วันนี้มาถึงจึงแทบอยากจะติดปีกบินมาหาไวๆ เอ่ยจบก็ให้บุตรชายบุตรสาวเดินขึ้นหน้ามาคารวะ เจินเย่าถิงประสานมือคารวะ เจินยาฝูเองก็ยอบกายคารวะซินฮูหยิน ซินฮูหยินมองประเมินเจินยาฝูคราหนึ่ง ก่อนเดินขึ้นมาจูงมือนางอย่างรักใคร่ ยิ้มเอ่ยกับเมิ่งซื่อ หญิงสาวที่งดงามเพียงนี้ ไม่รู้ว่าเจ้าเลี้ยงดูมาอย่างไร ข้ามักพูดอยู่เสมอ ว่าข้าไม่มีความโชคดีเช่นนี้ ถ้าหากมีบุตรสาวเช่นนี้อยู่สักคน ก็คงมีผู้ที่สามารถพูดจาเอาใจใส่ผู้อื่นแล้ว เมิ่งซื่อมีความสุขเสมอ เวลาบุตรสาวได้รับคำชม แต่ก็ยังต้องเอ่ยปากว่า อาฝูยังเขาอยู่บ้าง ทั้งไม่ประสีประสา แค่หวังว่าวันหน้าท่านจะไม่เบื่อหน่าย ข้าก็ต้องขอบคุณพระพุทธองค์แล้ว บ่าวหญิงอาวุโสข้างกายซินฮูหยิน เอ่ยขึ้นมาอีกครั้ง ฮูหยินของพวกเราจะรักถนอมยังแทบไม่ทัน เรื่องเบื่อหน่ายจะเป็นไปได้อย่างไรเจ้าคะ หลังพูดคุยถามไถ่กันอย่างเป็นมิตรสนิทสนม ต่ออีกสักพักใหญ่ เมิ่งซื่อก็ถูกเชิญไปนั่ง ขณะที่ซินฮูหยินขมวดคิ้วเล็กน้อย เอ่ยถามบ่าวหญิงอาวุโสข้างกายตนเอง คนทางนั้นเหตุใดยังไม่มาอีก คำพูดเพิ่งจะเอ่ยออกมา ก็ได้ยินเสียงสาวใช้นอกประตูดังเข้ามา ฮูหยินรองมาถึงแล้วเจ้าค่ะ เมิ่งซื่อรีบลุกออกไปรับทันที เจินยาฝูเหลือบสายตาขึ้นมอง เห็นเมิ่งฮูหยิน ท่านป้าของตนเดินเข้ามา โดยมีสาวใช้และบ่าวหญิงอาวุโสจำนวนหนึ่งล้อมหน้าล้อมหลัง เมิ่งฮูหยินยิ้มเอ่ย เดิมทีเมื่อครู่นี้ก็อยากมาแต่แรก เพียงแต่คิดอยากรอให้เจ้าสามมาด้วยกัน นึกไม่ถึงว่าเขาจะส่งข่าวมาบอกว่า วันนี้ความเรียงที่เขียนได้รับคำชมจากท่านอาจารย์สำนักศึกษา ถูกรั้งตัวเอาไว้ ไม่อาจกลับมาได้ บอกให้ข้าขออภัยแทนนะหญิง และญาติผู้น้องของเขาด้วย รอกลับมาแล้วจะมาเจอกันอีกที บนใบหน้านางประดับรอยยิ้ม ท่าทีสนิทสนม ไม่เห็นถึงความแตกต่างอันใดกับตอนที่พบเจอก่อนหน้านี้ ความจริงแล้วแรกเริ่มสุดเป็นเมิ่งฮูหยินที่มีเจตนาอยากสู่ขอเจินยาฝูให้เผยซิวลั่วผู้เป็นบุตรชายก่อน แต่ก็ยังคิดเล็กคิดน้อยกับฐานะของสกุลเจินอยู่บ้างตามความคิดของตนแล้วจะดีที่สุดหากให้เจินยาฝูมาเป็นอนุของบุตรชายตนเอง ลับหลังจึงลอบเอ่ยบอกเมิ่งซื่อเป็นในๆเพื่อสืบดูความคิดของนาง แสดงท่าทีว่าภายหลังแต่งเข้ามาแล้ว ตนเองจะต้องดูแลเจินยาฝูเหมือนบุตรสาวแน่นอน ไม่มีทางทำให้อีกฝ่ายได้รับความไม่เป็นธรรมสักนิดเดียว แต่เมิ่งซื่อจะยอมให้บุตรสาวของตนแต่งไปเป็นอนุได้อย่างไร ยามนั้นจึงแสร้งทำเป็นไม่ได้ยิน ทั้งยังไม่ตอบบทสนทนา เพียงเท่านั้น ฮูหยินรองเองก็เข้าใจแล้ว ดังนั้นจึงไม่พูดขึ้นมาอีก เดิมทีก็ให้แล้วกันไปเช่นนั้น ไม่คิดว่าผ่านไปไม่นาน คนจะถูกบ้านใหญ่เอาตัวไปแทน เมิ่งซื่อรักถนอมบุตรสาว ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่ยอมให้เจินยาฝูไปเป็นอนุของผู้อื่น ต่อให้อีกฝ่ายจะเป็นลูกหลานจวนเว่ยกัวกงก็ตาม แต่หลังซินฮูหยินส่งคนมาพูดเรื่องนี้แล้ว ฮูหยินผู้เฒ่าที่เป็นนายของบ้านมาตลอด ก็ตกปากรับคำทันที ตัวเมิ่งซื่อเองก็เคยใคร่ครวญมาก่อน แม้บุตรสาวจะแต่งไปเป็นภรรยาเอกคนใหม่ แต่เมื่อแต่งไปก็คือชายาซื่อจื่อจวนเว่ยกัวกงอย่างสง่างาม บุตรชายที่คลอดออกมาย่อมเป็นผู้สืบทอดโดยตรง เป็นบุตรคนรองของบ้านใหญ่แล้วอย่างไร ไม่ว่าจะด้านนิสัยหรือรูปโฉม เขาก็ล้วนพบหาได้ยาก ไม่มีเหตุผลให้คัดค้านจริงๆ ดังนั้นงานแต่งงานจึงถูกกำหนดมาเช่นนี้
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ